ทลิปนี้ก็จะเป็นทลิปเดียวกันกับเข้าไปพูดเทบดาเนาะหลังจากกลับจากพูเทบดาแล,ล้วเขาก็จะมาเวตัดเนืออ เป็นภาพบรรยากาศอยู่สถานทีตัดเงียงเนาะอุณภูมือนี่ก็อยู่ประมาณ7องศาอยาก้อนนอน้อยหนึ่งอันนี้เป็นส้นเผาเพื้นเมือง ยุธตัดเยียนก็จะมีห้านอาหารเนะาะคอยบริการอาหารตามสั่งมีส้มตำตำ,มต,ตำหมัแป่งตำหมูฮงมีปิ้งซ้นแดดเดียวนี่เป็นห้านอาหารอยู่ตัดเยียนเนาะอันนี้เป็นทางลง เขาต้องได้ยางลงไปอีกประมาณ10นาทีเนาะพอมาระยะหนึ่งเขาก็จะเห็นฝรั่งอาบน้ำยูนี่ท่านสามารถล่นน้ำได้เนาะน้ำเย็น บรรยากาศกะสบป,ประมาณนี้เนาะธรรมศาสตร์ภัยที่มักธรรมศาสตร์ช่วงนี้เซินเลยเนาะอากาศดีเนาะฝนก็บตรกน้ำก็ใส นี่จะเป็นตอนอย่างลงในโตกเนาะที่ใช้เวลาประมาณ10นาทีค่อนข้างจะสั้นน้อยหนึ่งล็กน้อยกับผู้เฒ่าก็สามารถลงได้เนะ พอมาพักหนึ่งเขาก็จะเริ่มเห็นน้ำตกเห็ดให้เย็นสดชื้นอายน้ำเริ่มปิวย่างลงไปอีกพักหนึ่งก็จะสามารถเห็นน้ำตกได้ย่างสวยงามบูม,มีสิ่งกีดขวง ระทานมักสัมผัสกับอายน้ำก็สามารถลงไปอีกพักหนึ่งถึงน้ำตกพอดีเลย ทีเทียวน้ำตกยางมวนซึ่ก็กลกับขึ้นมาขากลับขึ้นก็อยากเมยน้อยหนึ่งเพอดีสร้างน้ำย่อยอาหารขึ้นมาพอเถงปาก็จะมีห้านอาหารบริการอาหารที่สามารถสร้างได้เมนอาหารยอดนอิยมคงเขียนนี้ก็คือตำสมขาส้าสสั่งตำมัดแตง ปิ้งไกลอาหารเลือดลดวิ้งสนแดดเดียวแล้วก็มีแก,กงงนอไมเนะ